ปพ 6นะครับทีนี้ปพ 6ก็จะเป็น สมุดประจำตัวนักเรียนรายบุคคล ในส่วนนี้ก็จะเป็นการพิมพ์รายงานผลนะครับไม่มีการกรอกข้อมูลนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเลือกได้ทีละคน ก็พิมพ์ออกทีละคนตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลนักเรียนออกมาเลขที่ 1เด็กชายธินกรกำเกวียนนะครับ เลขที่ 2อาสา เลขที่ 5จิรวัฒน์ เนี่ยแบบนี้นะครับ ตรงคำว่าพิมพ์นะครับสีชมพูตรงนี้จะเป็นการพิมพ์ทีละคนนะครับถ้าคุณครูต้องการที่จะพิมพ์นักเรียนทั้งหมดนะครับโดยที่คุณครูไม่ต้องมาเลือกตรงนี้ทีละคนให้คุณครูกดคำว่าพิมพ์ทั้งหมดตรงนี้ครั้งเดียวนะครับก็จะเป็นการพิมพ์ข้อมูลนักเรียนออกมาทั้งหมด ในส่วนของข้อมูล ส่วนตัวของนักเรียนนะครับปกหลังอะไรต่างๆนะครับผลการเรียนตรงนี้ ก็เหมือนกันนะครับก็คือเลือกรายชื่อตรงนี้ แล้วก็กดพิมพ์สีชมพูก็คือการพิมพ์ทีละคน ถ้าเป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับพิมพ์ทั้งหมดก็จะเป็นการพิมพ์ทั้งหมด วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ